สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ สอง เมษายนค่ะ กองทุนต่างประเทศส่วนใหญ่หยุดยาวไปถึงวันจันทร์ Easter Monday ส่วนอังคารไทยหยุดวันจักรี ผู้ลงทุนควรตรวจสอบวันหยุดและวางแผนบริหารกระแสเงินสดก่อนทำรายการค่ะ ยิวพันธบัตรพักฐานย่อลงเปิดทางหุ้นทั่วโลกทะยาน นำโดยการฟื้นตัวของหุ้นเทคและพลพรรค Growth Stocks ซึ่งโดนยิวพุ่งแรงกดดันหนักใน คิว หนึ่ง นักกลยุทธ์ KTAM เตือนไว้เมื่อวานค่ะว่าราคา หนึ่งถึงสอง วันนี้ตีความยาก เพราะส่วนหนึ่งอาจเป็นผลจากเทรดเดอร์ปรับสัดส่วนพอร์ตหรือ Rebalancing ช่วงเปลี่ยนไตรมาส สัปดาห์หน้าจะเข้าสู่ คิว สอง อย่างเต็มตัวค่ะ ความไม่แน่นอนยังคงสูง โดยเฉพาะแนวโน้มเงินเฟ้อและยิวพันธบัตร บรรดาผู้ร่วมตลาดต่างมีความคิดเห็นหลากหลาย เรายึดสไตล์ไม่เทใจ ไม่เลือกข้าง วางพอร์ตให้สมดุล เตรียมพร้อมรับสถานการณ์ที่อาจผันแปร ท่านสามารถทบทวนทุก positions ผ่านมุมมองรายสัปดาห์ฉบับล่าสุด เรือหายติดหุ้นไปต่อค่ะ วันนี้กองทุนในประเทศเปิดปกติลงทุนได้ค่ะ ตลาดหุ้นไทยน่าจะทำได้ดีทั้งสองสถานการณ์ ไม่ว่าดอลลาร์แข็งหรืออ่อนค่า โดยถ้าดอลลาร์แข็งบาทอ่อนจะช่วยแก้เงินฝืดหนุนเงินเฟ้อ รวมถึงเครื่องยนต์สำคัญอย่างส่งออกและท่องเที่ยว หุ้นไทยน่าจะขึ้นตามแนวโน้มการฟื้นตัวของเศรษฐกิจและผลประกอบการ แต่ถ้าดอลลาร์อ่อนบาทแข็ง fund flow ต่างชาติก็น่าจะเข้ามาขับเคลื่อนตลาดหุ้นไทย กองทุนดีๆของ KTAM มีหลากหลายสไตล์ค่ะ เราเลือกใช้ เค ที อี เอฟ บริหารเชิงรุกด้วยนโยบายยืดหยุ่นลงทุนหุ้นได้กว้างขวางทั้งใหญ่กลางและเล็กค่ะ มาดูถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ Set Index ปิดที่ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่งสอง จุด บวก ศูนย์จุดห้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นหกพันเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่ง sideway up คล้ายต่างประเทศค่ะ ปรับขึ้นบนความคาดหวังการฟื้นตัวเศรษฐกิจ หลังคุณไบเดนเปิดเผยแผนลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน แต่ก็มีแรงถ่วงจากความกังวลสหรัฐขึ้นภาษีนิติบุคคลค่ะ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบแปด ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ หนึ่งจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ปรับตัวลดลงจากเมื่อวาน ศูนย์จุดศูนย์สามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นที่ สามสิบเอ็ดบาทสามสิบ สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐนะคะ โดยเงินบาทอ่อนค่าจากช่วงเช้าแต่ระหว่างวันยังเคลื่อนไหวในกรอบแคบ เพราะยังไม่ค่อยมีปัจจัยที่มีผลกับค่าเงินบาทค่ะ มาดูทางฝั่งของเอเชียกันบ้างค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดปรับตัวขึ้นในวันแรกของปีงบการเงินใหม่ โดยได้รับแรงหนุนจากการที่ บี โอ เจ เปิดเผยว่า ดัชนีความเชื่อมั่นของกลุ่มผู้ผลิตรายใหญ่ของญี่ปุ่นประจำไตรมาสหนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งรวมถึงผู้ผลิตรถยนต์และสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ ดีดตัวขึ้นสู่แดนบวกเป็นครั้งแรกในรอบ หก ไตรมาสค่ะและเป็นการฟื้นตัวสู่ระดับก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ท่ามกลางความหวังที่เพิ่มขึ้นเกี่ยวกับการฟื้นตัวของเศรษฐกิจภายในประเทศค่ะ นิกเกอิปิดที่ สองหมื่นเก้าพันสามร้อยแปดสิบแปดจุดแปดเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกค่ะ โดยรับปัจจัยหนุนจากแรงซื้อหุ้นในกลุ่มสินค้าผู้บริโภคและกลุ่ม เฮลท์แคร์ แม้ผลสำรวจของมากิตและชัยซินระบุว่าดัชนีผู้จัดการฝ่ายจัดซื้อภาคการผลิตของจีนชะลอตัวลงในเดือนมีนาคม สวนทางกับการรายงานของรัฐบาลจีนค่ะเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพัน สี่ร้อยหกสิบหกจุดสามสาม จุด บวก ศูนย์จุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ค่ะขานรับความแข็งแกร่งของดัชนีภาคการผลิตสหรัฐ รวมทั้งการที่ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนประกาศแผนลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐาน วงเงินกว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์ ขณะที่ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดทำนิวไฮที่เหนือระดับ สี่พัน จุดเป็นครั้งแรกค่ะ โดยรับแรงหนุนจากคำสั่งซื้อหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยี ขณะที่นักลงทุนจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนมีนาคมของสหรัฐ ซึ่งมีกำหนดเปิดเผยในวันนี้ค่ะ ดาวโจนส์ปิดที่ สามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบสามจุดสองหนึ่ง จุด บวก ศูนย์จุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ปิดที่ สี่พันสิบเก้าจุดแปดเจ็ด จุด บวก หนึ่งจุดหนึ่งแปดเปอร์เซ็นต์ และ NASDAQ ปิดที่ หนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยแปดสิบจุดหนึ่งหนึ่ง จุด บวก หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดปรับตัวขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ เนื่องจากนักลงทุนขานรับรัฐบาลสหรัฐประกาศแผนการใหม่ด้านการใช้จ่ายเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ นอกจากนี้นะคะ การเปิดเผยข้อมูลภาคการผลิตที่แข็งแกร่งของยูโรโซนได้ช่วยหนุนตลาดด้วยค่ะ ซี เอ ซี สี่สิบ ปิดที่ หกพันหนึ่งร้อยสองจุดเก้าหก จุด บวก ศูนย์จุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดจุดหนึ่งเจ็ด จุด บวก ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ และ ฟุตซี่ร้อยค่ะ ปิดที่ หกพันเจ็ดร้อยสามสิบเจ็ดจุดสามศูนย์ จุด บวก ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนในฝั่งของค่าเงินดอลลาร์สหรัฐก็อ่อนค่าลงเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆค่ะ หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขผู้ขอสวัสดิการว่างงานเพิ่มขึ้นเกินคาดในสัปดาห์ที่แล้ว ขณะที่นักลงทุนจับตาตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรเดือนมีนาคมของสหรัฐ ซึ่งมีกำหนดเปิดเผยในวันนี้ค่ะ สัญญาน้ำมันดิบเวเนซุเอลาตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นเมื่อคืนนี้ค่ะ บวก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ปิดไปที่ หกสิบเอ็ดดอลลาร์สี่สิบห้าเซนต์ต่อบาร์เรล หลังที่ประชุมกลุ่ม โอเปก และ โอเปก พลัส มีมติปรับเพิ่มกำลังการผลิตแบบค่อยเป็นค่อยไป นอกจากนี้ค่ะ ตลาดยังได้รับปัจจัยบวกจากการที่ประธานาธิบดีคุณโจไบเดนประกาศแผนลงทุนด้านโครงสร้างพื้นฐานวงเงินกว่า สอง ล้านล้านดอลลาร์ ส่วนทางฝั่งของเบรนท์เองค่ะ บวกขึ้นมา สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หกสิบสี่ดอลลาร์แปดสิบหกเซนต์ต่อบาร์เรลค่ะ สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดพุ่งขึ้นติดต่อกันเป็นวันที่สองเมื่อคืนนี้ค่ะ โดยได้รับแรงหนุนจากอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐที่ปรับตัวลงสู่ระดับต่ำกว่า หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้นะคะ การอ่อนค่าของสกุลเงินดอลลาร์ยังเป็นปัจจัยหนุนแรงซื้อทองคำด้วยค่ะ สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กส่งมอบเดือนมิถุนายนบวกขึ้นมา ศูนย์จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบแปดดอลลาร์สี่สิบเซนต์ต่อทรอยออนซ์ค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์นะคะ กับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ